มาตัดบักพร้าวจ้ะมื้อนี้ บักพร้าวบ่พอขายพี่น้อง เพื่อสิใหญ่ได้ขายซ้ำนี้ก็ประจากที่ออกจันทน์ก็ประมาณแปดเดือน <laughs> เพิ่นสั่งสามสิบหน่วยมื้อนี้ เอื้อยข่อยนี่ล่ะ นี่สูตรต่อไป ดกจับให้เบิดไข่อยู่นี่จ้ะ การให้น้ำก็ให้ซึมๆไว้แนวนี้ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ ใส่ปุ๋ยให้น้ำ ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่ใส่เกลือให้น้ำจ้ะ ต้นใดบ่หวาน
ใส่เบิดทุกต้นนั่นล่ะ
เบิ่งล่ะ ต้นใดบ่หวาน <laughs> แม่เว้าผิดบ่ลูก <laughs> อ้าวตัดเลย
ใส่ใส่เบิดทุกต้น
ใส่เบิดทุกต้น น้ำเพิ่นสิหวานดีจ้ะ นัวเลยล่ะ <laughs> ลำต้นเพิ่นดูดได้
มันต้นจนเข้ม
อ่า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าหน่วยแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องห้าแวะเบิ่งบักม่วงแก้วขมิ้นก่อนเตะ คือโดกคักเถอะลูก อุ้ยพุ่นน่ะ บาดนี้บ่อึดบ่อยากเนาะ บักม่วงพี่น้องเอ้ย บ่อึดบ่อยากบาดนี้ หลายคัก จับทุกต้นพุ่นน่ะ พี่เอ้ย ไผบ่มีมาเอาไปกินบาดนี้ พี่ คันบ่มีแล้ว มันอยากไปซื้อกินตัว ตัวนี้บ่ทันได้ดอก ก้นบ่ทันหุบเขาอยู่ลูก เบิ่งดากมันยุ่มเขาคักๆนี่จ้ะ มันก็มีเนื้อ ต้นนี้สิเอาออกบักม่วงเฮา เอาออกสิเอามะยงชิดไว้กินบัดนี้ เพราะว่าบักม่วงเฮามันหลายแล้ว
อืมได้ป่ะ
ต้นนี้ได้แล้วมั้งนี่
เอาหรือบ่
เออ เบิ่ง ยังอยู่ลูก ยิกเบิ่งน้ำเพื่อความสวย ถ้ายังยิกเขานี่คือ ยังบ่ทันมีเนื้อ น้ำก็สิบ่หวานปานใด ให้มันมีเนื้อนำ น้ำมันสิหวานดีจ้ะ อ้าว ตัวนี้ได้แล้วละนี่
ได้หน่วยหนึ่ง
เออ ได้หน่วยหนึ่ง เหี่ยวไปทางนะ
ได้หน่วยหนึ่ง
อืม แดดออกน้ำก็ไหลล่ะ ไปแปะเบิ่งลิ้นจีน้ำก่อน ลิ้นจีนอพ่อหนึ่ง ต้นนี้บ่เป็นเลย ต้นนี้เป็นอยู่หาหกหน่วยจ้ะ สุกแดงแล้ว นั่นพี่น้อง ผลผลิต ปีแรก สิพอได้ซิมอยู่ ฝั่งนี้น้ำบ่พอ หน่วยบ่สมบูรณ์ปานใดจ้ะนี่ เริ่มเข้าสีแล้ว เห็นของช่องน้องมอง เป็นตาสะออนน้ำเพิ่นอยู่จ้ะ ของเพิ่นดกดีอยู่ สวนเฮานี่ซ้ำบักแงวนี่ <laughs> บักลิ้นจี่ไปเบิ่งบักพร้าวต่อจ้ะ มีให้ตัดเรื่อยๆ แวะเบิ่งต้นนี้ก่อน สวนก็หกหก เครื่องตัดหญ้าก็พัง ต้นนี้ยุ่มเขาคักเลย เต้พี่ลูก เต้ ตัวนี้ก็สิได้อยู่นี่ ได้จักหน่วยล่ะ ได้สิบหน่วยล่ะ อ้อยก็บ่ได้เอาไปขันเลยจ้ะ ปีนี้บ่ว่างเลย พ่อเขาโรงพยาบาลเดือนกว่า ช่วงร้อนๆว่าหั่น ก็เลยบ่ได้เอาไปขัน พ่อใหญ่ชัยก็ขับรถพาเที่ยว ลูกก็เฮ็ดเห็ด เฮ็ดเห็ดเฟืองก็ออกดีจนว่า สี่หน่วย แซงห้าหน่วย ขึ้นไปเทิงเพิ่นก็อันนี้อยู่
นี่เนาะ
เออ สูงขึ้นเรื่อยบาดนี้ ตัดเองบ่ได้สิให้รถละมาบาดนี้ ชึบ ขาดบ่ หาหน่วย ไปยกออกไปไปทางเลย มันสิหลง
เครื่องหุ่นบ่มีบ่
บ่ บ่มี ได้ใส่บันไดแล้วจ้ะ หมากกับเป็นหน่วยทุกต้นจ้ะ พ่อค้าสนใจก็ทักมาเด้อหมากอ่อน ไปขาย ไป ลงนี่แล้วลูก ข่ากะป่งหลาย เอาไปลวกแซ่บแซ่บ จ้ำแจ่วพริกดิบ แซงนี่ได้ตัดเบิ่งจักเทื่อแล้วบ่ลูก
ตัดเบิ่งอยู่มันหั้นบ่แก่
บ่
แต่โดนบ่
นี่คือโดนคักแท้
ก็บ่โดนปานใด
นี่
ว่า
<laughs>
บ่โดนคักปานนั้นสิได้แล้วบ่จัก พาซิมเบิ่งอยู่บ่
อ่ะพาซิมเบิ่งแหน่จักหน่อย เมื่อยละย่างซ้ำนี่ก็เมื่อยละ <laughs>
มีหนามบ่บุนี่ มีอยู่ดอก
ต้นนี้น้อยๆเนาะ
อืม จะมีแล้วล่ะ น่ะโอ้แข็งเลย อืม
ขายบักพร้าวมาสองปีสามปีแล้ว <laughs> บ่ทันเบิ่งบักพร้าวเป็นอยู่ ต้องพาเบิ่ง
อืมพอดี
พอดี อืม
หวาน
หวานอร่อย
แต่ละต้นแต่ละแซงแต่ละหน่วยมันก็รสชาติบ่คือกัน
อืม
แซงเดียวกันนั้นก็รสชาติก็บ่คือกันก็มี
อืม ชื่นใจ จับบันไดให้ลูกก่อน ได้เต็มขั้นโหลดสามสิบหน่วย กลับบ้านได้จ้ะ เด็กๆ ถ่ายอยู่นี่เด้อแมวบอกค่ะเมื่อส่งลูกค้าก่อนเด้อ บ๊ายบาย <laughs>